รีบมารีบไป เรานอนดึกหนึ่งวัน keyword สำคัญ ก็คือ การที่คุณจะเปลี่ยนนะครับผลลัพธ์ชีวิตผมรู้ว่ามันมันเราทุกคนต้องการการเปลี่ยนแปลงดีอยู่แล้วก็อยากดีขึ้นหรือตอนนี้แย่เจออุปสรรคปัญหาคุณก็อยากก้าวข้ามอุปสรรคแล้วก็ปัญหาใช่ไหมผ่านบททดสอบให้ได้คุณอยากมีผลลัพธ์ ชีวิตในแต่ละด้านที่เป็นผลลัพธ์ใหม่ที่ถูกยกระดับขึ้นมีเงินมากขึ้นใช่ไหมมีความสุขมากขึ้นมีเวลามากขึ้นได้ทำสิ่งที่รักอยู่กับครอบครัวคนรักโอเคไหม ทำใช้ชีวิตทุกวันด้วยความ happy กับการได้เรียนรู้พัฒนาตัวเองทำบุญแบ่งปันช่วยเหลือผู้คน ดูแลตัวเองให้สวยขึ้นหล่อขึ้น มีเงิน เข้ามาแบบไม่ขาดสายหลั่งไหลเข้ามาจนคุณไม่รู้สึกถึงความขาดแคลนในความกังวลเรื่องการเงินอะไรบ้างอะไรบ้างที่คุณปรารถนา เป็นชีวิตที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นชีวิตทางโลกหรือเป็นชีวิตทางธรรมหรือโลกภายใน หรือชีวิตทางจิตวิญญาณ ประเด็นคือเราทุกคนต้องการการเปลี่ยนแปลงคือการยกระดับ ทั้ง จิตใจเราแล้วก็ผลลัพธ์ทางโลกกายภาพ ความลับที่ผมจะบอกนะครับในไลฟ์นี้ก็คือ คุณจง เชื่อมต่อกับความรู้ทางจิตวิญญาณ หนึ่งในนั้นคือกฎแห่งสัจธรรม กฎแห่งสัจธรรมนะครับ คือกฎของการสร้าง การเป็นครีเอเตอร์หรือเป็นผู้สร้าง ขอให้คุณกลับมาตระหนักรู้ เอา ทุกพลังงานแห่งความดีงามในจักรวาล ดึงกลับมานะครับรวบรวมกลับมาอยู่ที่ตัวคุณ อันดับแรกนะดึงกลับมาอยู่ที่ตัวคุณก่อน ด้วยการเปิดจิตของคุณนะเปิดจิตของคุณออกรับองค์ความรู้ต่างๆที่นอกเหนือจากความรู้จากชุดประสบการณ์ชีวิตของคุณที่ผ่านมา อันนั้นนะอาจจะเป็นความรู้ทางโลก skill ในการทำมาหากินอะไรการพัฒนาตัวเองบ้างบางส่วน หรืออะไรที่มันยังไม่อยู่ในระดับที่ลึกซึ้งเพราะถ้าคุณยังอยู่ในไลฟ์นี้กับโค้ชแปลว่า จิตใต้สำนึกของคุณ เด็กน้อยในตัวคุณ ต้องการชุดข้อมูลใหม่ ที่จะนำไปเปลี่ยนแปลง หนึ่งเปลี่ยนแปลงพลังงานในตัวคุณเอง สอง เอาพลังงานในตัวคุณไปเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ที่อยู่ในโลกภายนอกหรือว่าโลกมิติที่สาม ซึ่งดอกเตอร์โจดิสเพนซา พยายามที่จะเป่าประกาศบอกให้เราทุกคนตื่น ตื่นขึ้นจากการหลับคือการเรียนรู้พลังงานของจิตใจเราทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงได้ถึงระดับเซลล์แล้วก็ ดี เอ็น เอ ของร่างกายเรา สามารถจัดเรียงโมเลกุลของสสารซึ่งเป็นอนุภาคที่เล็กที่สุดอะตอมเซลล์โมเลกุลนิวเคลียสไฟโตคอนเดรีย อะไรที่เป็นองค์ประกอบของแต่ละเนื้อเยื่อหรือทิชชู่นะที่กลายเป็นอวัยวะกลายเป็นแขนขาเป็นทุกองค์ประกอบในร่างกายเรา มาจากมาไม่ใช่ไหม คุณสามารถกำหนดใหม่ได้ คุณสามารถ กำหนด นะ คุณภาพใหม่ ของเซลล์ในร่างกายคุณได้ แล้วนอกเหนือจากนั้นอ่ะเป็นเรื่องง่ายมาก จำนวนเงินใหม่ คู่ครองคนรักคู่แท้ที่ใช่ บ้านรถวัตถุสิ่งของมันเป็นเรื่องเล็กมากนะเพราะถ้าคุณสามารถนะ ส่งความเชื่อ พลังงานแห่งความเชื่อเปิดใจการรับข้อมูล ลงมือทำนะครับอาจจะมีแรงต้านคุณก็ต้องต่อสู้นะเอาชนะใจตัวเองให้ได้ จนคุณแบบ เคลียร์พลังงานนะครับอยู่ในการเชื่อมต่อแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงตอนนั้นน่ะ เรื่องที่ยากที่สุด ที่คุณเคยคิดนะว่ามันเป็นเรื่องที่ยากที่สุดแต่มันจริงๆแล้วนะจริงๆแล้ว ในสนามพลังงานนั้นน่ะ มันเป็นเรื่องที่ เด็กๆมันเป็นเรื่องเด็กๆมากเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยคิดว่าการ challenge ตัวเองเมื่อสามปีที่แล้วกับการสั่งจิตหน้าเด็กที่ผมมาทำคลิปในช่องเป็นคลิปแรกมันเป็นเรื่องแบบท้าทายมากเรื่องยากมากเป็นเรื่องแบบน่าจะต้องว้าวนะคนน่าจะสนใจเราลองทำดูก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยมาทำคอนเทนต์เพราะว่ามันต้องมีการเตรียมตัวมาก่อนหน้านั้นเป็นปีนะหลายปีก็ประมาณ สองถึงสาม ปี ตอนนั้นผมเข้าใจนะครับความรู้สึกเราไหมไม่ได้พลังงานในตัวเรายังไม่ถึงระดับที่ สูงมากพอกับความเป็นไปได้ใหม่ๆโดยเฉพาะเรื่องของสิ่งที่เราไม่เคยไม่เคยมีผลลัพธ์ถ้าคุณไม่เคยมีผลลัพธ์ไม่เคยได้จำนวนเงินเท่านี้ไม่เคยสุขภาพดีเท่านี้ไม่เคยมีความสุขกับการใช้ชีวิตขนาดนี้คุณก็จะไม่สัมผัสถึง ใช่ไหมเราทุกคนก็จะไม่สัมผัสถึง เหมือนกันวันแรกโค้ชก็ไม่ได้สัมผัสถึงความเป็นไปได้ แต่พอทำได้ปั๊บนะครับช่วงสาม สองปีหลังเนี่ยที่เราทำได้เราเห็นผลลัพธ์ชัดเจนจากการไปทั้งตรวจค่าเลือดนะเทโลเมียร์ไป ทุกอย่างที่เป็นเป็นการ ตรวจด้วยเทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์เป็นตัวเลขใช่ไหมที่มันบอกเราว่าอนุมูลอิสระเรามีมากน้อยแค่ไหนเซลล์ในร่างกายเราอยู่ในช่วงวัยอายุประมาณเท่าไหร่ ร่างร่างกายจริงใช้ชีวิตมาห้าสิบสามปีแต่เซลล์จะอยู่ประมาณสักยี่สิบกว่า อะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นผลลัพธ์มา confirm เรา มา confirm เรา พอเราทำได้ปุ๊บเนี่ยความรู้สึกเราจะถูกยกระดับขึ้น นะ vibration คุณจะถูกยกระดับขึ้น สวัสดีครับทุกคน แล้ว ใจคุณจะถูกขยายขึ้น ความเชื่อว่าเรื่องอะไรที่คุณเคยเชื่อว่ามันยากไกลตัวต้องใช้เวลานาน มันจะถูกย่นย่อ จากความไกลนั้นเข้ามาใกล้ขึ้น จากความยากเป็นความง่ายจากรู้สึกว่าต้องใช้เวลานานมันก็เร็วขึ้นเพราะอะไรใจเราขยายเปิดรับเปิดรับ ทุกความเป็นไปได้ ความมั่งคั่งทางการเงินสุขภาพที่ยอดเยี่ยม ชีวิตหรือไลฟ์สไตล์แบบที่คุณฝันจริงๆมันต้องจริงๆนะเพราะไม่งั้นพลังคุณไม่พอถ้าคุณฝันแบบคลุมเครือ เป้าหมายคุณคลุมเครือ พลังคุณไม่พอในการ manifest ผมไม่ได้มาบอกวิธีการในไลฟ์นี้นะครับ แต่เอาประเด็นหรือแก่นสำคัญในการ manifest มาปักหมุดไว้ให้กับคุณทุกคนนะ แล้วคุณจะเจอผลลัพธ์แบบที่คุณคิดแล้วมันเกิดคุณคิดแล้วมันเกิดแล้วคุณจะกลายเป็นคนที่อะไรรู้ไหมฮะตอนนี้ผมเป็นแบบนี้เลย ระมัดระวัง ความคิดตัวเองอย่างมีวินัย เพราะ ไม่กล้าเผลอที่จะคิดในด้านลบในด้านร้ายในด้านที่มัน เป็น negative เพราะเรารู้ว่า มันคิดแล้วมันจะต้องเกิด แล้วเราเราก็เลยไปฝึกฝนนะฝึกฝนไปโฟกัส สิ่งที่เราปรารถนาสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราอยากได้สิ่งที่เรารัก คุณไปฝึกฝนแบบนี้ ให้ทุกวันหลังจากนี้ คุณให้ความสนใจ นะมีสติก่อนนะมีสติในการให้ความสนใจเฉพาะเรื่องนะหรือสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณชอบสิ่งที่คุณต้องการให้เกิดขึ้นในชีวิตเท่านั้น เท่านั้นผมอยากจะทำคอร์สนี่มากเหมือนกันนะเป็นคอร์ส diet จิตคือแบบ ทำในคอร์สมันจะมีการ training นะมันมีมันมีอะไรเวิร์กช็อป ให้คุณเอาเอาง่ายๆก่อนคุณไป train ตัวเองแล้วกันถ้าคุณปรารถนาอย่างแท้จริงนะคุณอยู่ในไลฟ์นี้กับโค้ช แปลว่าจิตใต้สำนึกคุณอ่ะมีความปรารถนาบางอย่าง และหนึ่ง message นั้นก็คือ ฝึกฝน train จิตตัวคุณเองให้โฟกัสเฉพาะสิ่งที่คุณชอบสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้นเพราะสติ จะเป็นเครื่องมือกำกับ ให้คุณ มีสตินะครับรู้เท่าทัน เนี่ยตัวเนี้ยตัวที่อยู่ในตัวคุณนะคือเสียงภายในที่มันไม่สอดคล้องกับเป้าหมายที่คุณอยากได้ inner voice มันมีทั้งบวกและลบมีทั้งตัวขาวและตัวดำ แต่เวลาทำงานอ่ะถ้าคุณมีสติ ไม่มากพอจริงค่ะไม่กล้าคิดลบเลยนะพี่นันสุดยอดเลยพี่ ถ้าสติคุณไม่มีกำลังมากพอ อะไรที่มันแข็งแรงกว่า ฟังดีนะครับถ้าการคิดลบแข็งแรงกว่าความกลัวแข็งแรงกว่าความเครียดแข็งแรงกว่าความไม่เชื่อมั่นศรัทธามันแข็งแรงกว่ามันจะทำงานได้ทรงพลังกว่า แปลว่าอะไรแปลว่าคุณ จะเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์อ่ะหรือก้าวข้ามตัวตนคนเดิมมันจะยากมาก คุณไม่ว่าคุณจะเรียนรู้หรือใช้เทคนิคในการ manifest ใช้จิตดลบันดาลใช้กฎแรงดึงดูดใช้พลังจิตใต้สำนึกทุกวิธีการแล้วคุณจะไม่สามารถก้าวข้ามไอ้เจ้าโปรแกรมที่มันแข็งแรงได้ โอเคป่ะ สติจึงเป็นเครื่องมือที่สำคัญมาก ที่คุณจะ รู้เท่าทันไอ้เจ้าโปรแกรมเดิมที่มันแข็งแรงนั้นนะครับที่มันจะคอยบล็อก ใช่ไหมถ้ามันมีพลังมากกว่า มีมีความมีไม่ความไม่เชื่อมากกว่ามีความลังเลสงสัยมากกว่ามีการคิดวิเคราะห์มีคำถามว่าจะมาเมื่อไหร่อันนี้มัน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 เข้มแข็งกว่ามันมีมันมีความเข้มข้นมากกว่าไอ้ตรงเนี้ยที่คุณกำลังจะโปรแกรมใหม่ มันจะอ่อนแรงลง แล้วเราก็จะมีคำถามว่า ฉันคงไม่วิชา manifest จิตดลบันดาลจิตใต้สำนึกมันไม่มีจริงไหมในโลกใบนี้มันก็อะไรนะเป็นแค่แนวความคิดหลอกๆเป็นการ์ตูนหลอกเด็กอะไรแบบนี้เราจะมีการสรุปใช่ไหมในใน รูปแบบตามประสบการณ์ชีวิตที่เราเคยได้รับมาอย่างเช่นคุณถ้าไม่เคยเชื่อมั่นในความรักคุณก็ตีความว่ารักแท้ไม่มีอยู่จริง ใช่ป่ะ เดี๋ยวจะมาเทรนลึกๆนะวันนี้เอาเป็นแค่ มาโปรยนะมามามาให้ keyword ก่อนนอน รู้สึกลองตัวเองมากขึ้นตั้งแต่เรียนกับโค้ชทอยใช่ อ้าวทำไมโค้ชมาดึก <laughs> นั่นไงคุณตายโอ้ยังทุกคนจะมาเยอะมากนะเจ็ดสิบเจ็ดชีวิตเลยสวัสดีครับทุกคนเพื่อนใหม่ด้วยนะ โอเคหนึ่ง ฝึกตัวคุณเองนะครับ รดน้ำพรวนดิน ให้กับ ทักษะทางความคิดใหม่ด้วยการใช้เครื่องมือที่เป็นอาวุธลับนะที่พระเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จักรวาลประทานมาให้เราคือกำลังของสติกำลังของจิตใจวิธีการก็คือ ทำสมาธิก่อนในอันดับแรกเบื้องต้นการทำสมาธิหรือปฏิบัติสมถะนะฮะสมถะคือการจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อย่าไปโฟกัสที่ความสงบ คุณไปผิดทางแล้ว อย่าโฟกัสว่านั่งสมาธิเพื่อต้องการความสงบ ถ้าแบบนั้นมันไม่ได้ผิดนะฮะแต่คุณจะไม่ได้อะไรที่มันมีประโยชน์มากกว่านั้น จากการทำสมาธิ เพราะคุณตั้ง mindset ไว้แบบนี้ ต้องการความสงบพอฟุ้งซ่านเกิดอะไรขึ้น ว่าตัวเอง รู้สึกว่าเราทำไม่สำเร็จเนี่ยนั่งสมาธิครั้งนี้มันไม่สงบเลยอะจิตฟุ้งซ่านมากแย่จังเลยว้าเมื่อไหร่จะเก่งเมื่อไหร่จะพัฒนา คุณกำลังตั้งจิตผิดแล้ว การทำสมาธิไม่ได้คาดหวังนะแค่ ให้มันเกิดความสงบขึ้นในจิตใจถ้ามันได้รับความสงบก็ดีนะก็ดีมันก็โอเคจิตได้พักผ่อนแต่มันอะไรอย่างอื่นนะ สิ่งที่สำคัญคือให้คุณเห็น ความฟุ้งซ่านที่มันเป็นธรรมชาติที่มันมันทำงานอยู่แล้วตามธรรมชาติ ให้คุณมองเห็นธรรมชาติของจิตคุณ นั่นคือสิ่งที่คุณควรจะตั้งจิตหรือตั้งเป้าเอาไว้ในโดยเฉพาะที่คุณปฏิบัติในช่วงแรกเพราะการทำสมาธิไม่ได้ต้องการแค่ความสงบแต่ต้องการให้คุณเห็นความเป็นจริง ของการทำงานของจิตใจของคุณว่ามันกระโดดแล้วก็วิ่งซัดสายฟุ้งซ่านแค่ไหนมันมีกำลัง มากหรือน้อยแค่ไหนมันอ่อนแรงแค่ไหนแล้วกับจิตที่มันวิ่งไปมาแบบนี้แต่เราไม่ได้มองเห็นจากการใช้ชีวิตในแต่ละวันตั้งแต่คุณเข้านอนตื่นนอนจนคุณกลับบ้านเข้านอน แต่คุณจะเห็นตอนที่คุณทำทำสมาธิ ตอนที่คุณปิดการรับรู้ปิดตาลงนะไม่ได้ยินเสียงภายนอกจากอยู่ในแบบที่ที่มันส่วนตัวแล้วคุณสงบนิดหน่อยแล้วคุณก็จะเห็นการทำงานของจิตที่มัน ชัดเจนขึ้น ใช้กำลังของสตินะเป็นเครื่องมือ ในการที่คุณจะเปิดรับความเชื่อใหม่องค์ความรู้ใหม่ๆในจักรวาลนะครับ นั่งได้ปัญญาหลังธรรมค่ะเยี่ยมมากเลยครับพี่นัน สอง มันมีเทคนิคเยอะมาก มันมีเทคนิคอีกเยอะมากถ้าคุณรู้และคุณเข้าใจและคุณฝึกฝน คุณจะได้ รับ ผลลัพธ์ในชีวิต แบบที่ไม่มีข้อจำกัดนะเรื่องของเวลา เรื่องของแรงกาย เพราะคุณกำลังใช้จิตของคุณเนี่ยดลบันดาลใช่ไหมหรือไปเสกอะเสกมันดูเบาไปหน่อย ใช้คำว่าดลบันดาลหรือ manifest ออกมา เพราะตอนที่เราทำงานร่วมกับ partner เราคือจักรวาลใช่ไหมครับ คุณต้องเตรียมตัวเองนะทั้งกายภาพแล้วก็จิตใจ เหมือนที่โค้ชให้ทำในคอร์สเวิร์กช็อปตั้งแต่ season ที่หนึ่งจนถึง season ที่เจ็ดนะครับมันเป็นการ <coughs> เตรียมดิน นะพื้นดิน แห่งจิตใจให้รองรับเมล็ดพันธุ์ใหม่ๆที่คุณจะหย่อนลงไปเพื่อที่เขาจะหยั่งรากลึกแล้วก็เติบโตขึ้นเป็นเป็นผลลัพธ์ที่เป็นต้นไม้ที่มีกิ่งก้านสาขามีออกดอกออกผลใช่ไหม มันหมายถึงความสำเร็จในชีวิตผลลัพธ์ใหม่ในชีวิตไลฟ์สไตล์ใหม่ๆจำนวนเงินใหม่ๆมันก็เติบโตขึ้นออกดอกออกผลขึ้นแต่คุณต้องไปแก้ นะต้องไปปรับเตรียมดินนี้ให้พร้อม train กายตัวเองนะครับให้อยู่ในคลื่นความถี่สูงเสมอๆไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินการหลับพักผ่อนการออกกำลังกายกายภาพสำคัญมากเพราะมันต้อง balance กันระหว่างกายแล้วก็จิตจิตใจ คุณต้อง train แบบอย่างเข้มข้นเลยเพราะเราไม่เคยถูก train มาเลยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเพราะไม่มีมีวิชาที่สอนอยู่ในสถาบันการศึกษาแต่เราต้องมาเรียนรู้ด้วยตัวเองจากการใช้ชีวิตในโลกภายนอกถูกไหม บางครั้งเราจะไม่เรียนรู้เลยเราจะไม่เปิดรับเลยจนกว่าเราจะเจอปัญหาหนักๆอกหักหนักๆเสียเงินเยอะๆเป็นหนี้ล้มละลาย คนรักจากลาคุณทุกข์หนักๆอ่ะ คุณถึงจะกลับเข้ามาหาธรรมะกลับเข้ามาหาจิตวิญญาณกลับมาเข้ามาหาโลกภายในใช่ไหม แต่ทำไมคุณจะต้องรอถึงเวลานั้นถ้าคุณยังไม่ เจอสถานการณ์นั้นแต่ถ้าใครเจอมาแล้วคุณจะเข้าใจประโยคนี้ดีคุณไม่จำเป็นต้องรอ ให้คุณไปเจอบททดสอบนั้น ให้แค่คุณตระหนักรู้ถึงพลังงานแห่งจิตใต้สำนึกแห่งจิตใจในตัวเราทุกคน มันสามารถเปลี่ยนแล้วก็เสกแล้วก็ดลบันดาลอะไรที่คุณปรารถนาซึ่งมันมีอยู่แล้วและเป็นของคุณอยู่แล้วในจักรวาล ส่งมอบมาให้คุณ แบบรัดสั้นที่สุด ไปเทรนเตรียมตัวเองนะครับ เปิดรับความรู้ใหม่ๆคุณจะไปเริ่มต้นจากการ ฟังพอดแคสต์ดูในโซเชียลมีเดียอ่านหนังสือก็ได้ แต่ทั้งหมดให้ทำตามเสียงภายในที่เป็นเสียงของหัวใจคุณแต่คุณจะไม่ได้ยินเสียงนี้ชัดหรือได้รับสัญญาณชัดถ้าคุณไม่ฝึกการทำสมาธิคุณไม่อยู่กับตัวเองคุณไม่เชื่อมต่อ กับตัวเองบ่อยๆ หนึ่งนะครับใน keyword เดี๋ยวจะลงไลน์แล้วนะฮะสำคัญที่สุด โอเคอาจารย์คนหนึ่งให้พูดใช่แล้วแค่คุณนั่งเฉยๆไม่ต้องไปจัดเวลาแบบนุ่งขาวห่มขาวทำสมาธิรอก่อนนอนตื่นนอนไม่จำเป็นเลยนะตอนนี้คุณนั่งอยู่ในออฟฟิศสมมติแล้วคุณก็ นิ่งๆซะ แล้วก็ จิตที่มันกำลังวิ่งอยู่ตอนนี้คุณปิดตาหรือคุณไม่ปิดตาก็ได้นะถ้าคุณเจ้านายว่า แต่คุณเอาความรู้สึกของคุณความรู้สึก คือการโฟกัสนะที่จิตของคุณกำลังวิ่งมาที่สมมุติเป็นลมหายใจ จิตคุณจะถูก ดึงมาโฟกัสที่ลมหายใจโดยอัตโนมัติเพราะคุณใช้ความรู้สึกมาแตะสัมผัส ที่ตรงจมูก รู้สึกถึงลมหายใจที่กำลังเข้า รู้สึกถึงลมหายใจที่กำลังออก แค่ช่วงลัดนิ้วมือ จิตของคุณได้อยู่กับปัจจุบันขณะ เรียบร้อย สิ่งนี้มันทรงพลังมาก เพราะการเชื่อมต่อ กับปัจจุบันขณะ เสมอเสมอบ่อยๆเนืองๆคือการดึงเอาพลังงานทั้งหมด เป็นพลังงานแห่งการสร้างความการสร้างสรรค์เป็นเป็น creator เป็นคนที่ create ชีวิตตัวคุณเอง เป็นคนที่กุมอำนาจของโชคชะตาของชีวิตของตัวคุณเอง มันมาจากการทำสิ่งเล็กๆสิ่งนี้ คือการเชื่อมต่อกับปัจจุบันขณะของกายของใจคุณ มีความรู้เรื่องของพลังงานของการใช้เลข ที่เป็นความลับนะของนิโคลาเทสลา เป็นความลับของจักรวาลถ้าคุณอยาก ไขความลับของจักรวาล นิโคลาเทสลา ฝากประโยคนี้ไว้บนโลกใบนี้นะครับ ขอให้คุณเปิดรับ ความรู้ ว่าทุกสิ่ง ในโลกในจักรวาลนี้ ล้วนแล้วแต่ คือ พลังงาน พลังงานหรือ energy ประกอบไปด้วย vibration หรือแรงสั่นสะเทือน และแรงสั่นสะเทือนนั้นมี frequency หรือคลื่นความถี่ ที่เป็นคลื่นความถี่เฉพาะ ของแต่ละแต่ละสรรพสิ่ง ความคิดของคุณมีคลื่นความถี่ ความรู้สึกของคุณมีแรงสั่นสะเทือน การกระทำของคุณ มีพลังงานที่ส่งผลกระทบนะไม่ใช่เฉพาะตัวคุณนะถึงผู้คนถึงโลกใบนี้ มันเกี่ยวข้องกันหมดมัน connect ถึงกันหมดอันนี้มันลึกซึ้งนะครับเดี๋ยวใคร อะไรอะที่จูนกับความปรารถนาไว้ก็ไปเจอกันในคอร์ส วิชาจิตดลบันดาลนะเป็นคอร์สนี้ผมอยากให้คุณมาเรียนจริงนี่ก็แรงบันดาลใจมาจากการ training ลูกศิษย์นักเรียนเมื่อสักครู่นี้ที่อยู่ในคอร์ส เราจะ training กันทุกวันนะครับหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มให้ keyword นี้ไว้นะครับให้ keyword นี้ไว้ผมจะลงไลน์ละ <coughs> ให้คุณเปิดรับความรู้ เรื่องของพลังงานโดยเฉพาะยุคนี้นะครับกฎแรงดึงดูดพลังงานจิตใต้สำนึกเป็นความรู้ในเชิงควอนตัมฟิสิกส์ แปลว่ามันมี ผลวิจัยมีข้อมูลอัปเดตในเชิงวิทยาศาสตร์เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของสมองเรากับการทำงานของระหว่างสมองกับหัวใจ brain and heart ซึ่งถ้าเมื่อไหร่ที่มันทำงานสอดประสานสอดคล้องกันสนามพลังงานรอบตัวคุณสามเมตรนะรอบๆตัวคุณจะมีเครื่องวัดตรวจวัดนะพลังงานออร่ารอบตัวคุณมันจะกระจายเต็มสามเมตรแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดอีกอย่างหนึ่งแต่คุณรู้สึกอีกอย่างหนึ่งคุณพูดว่าเงินมั่งคั่งฉันรักเงินฉันดึงดูดเงินแต่ข้างในคุณรู้สึกขาดแคลนมากคุณรู้สึกมันไม่เป็นความจริงคุณไม่เชื่อเห็นป่ะมันไม่สอดประสานมันมันมันไม่ synchronize กันแปลว่าอะไรคุณจะ manifest ไงก็ไม่ได้ผล เดี๋ยวจะมา train ต่อวันหลัง อย่าลืมเก็บเหรียญจากน้องโฟสด้วยนะครับ ไปละเอา keyword นี้ไว้ครับ เปิดใจนะครับศึกษาข้อมูลเรื่องของพลังงานถ้าคุณเข้ามาในเส้นทางนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันมีอะไรที่ที่คุณอยากค้นหามีคำถามที่คุณต้องการคำตอบมีความรู้ใหม่ๆที่คุณต้องการนำมาเพื่อเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์เดิมๆในชีวิต นั่นคือเสียงแห่งจิตใต้สำนึกของคุณกำลังเรียกร้อง หนทางหรือวิธีการที่จักรวาลจะส่งผ่าน ผ่านไม่ว่าจะเป็นคน หนังสือประสบการณ์บางอย่างสถานการณ์บางอย่างไลฟ์บางไลฟ์คลิปบางคลิปเสียงของคนบางคนที่พูดอยู่ข้างๆหูคุณตอนที่คุณไปทานข้าวอะไรก็แล้วแต่ เปิดรับความรู้เรื่องของพลังงานครับ กฎจักรวาลมีตัวเลขอยู่สามตัวนะครับที่นิโคลาเทสลาฝากไว้ สาม หก เก้า ถ้าคุณรู้ความลับของเลขสามตัวนี้ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงอย่างอัศจรรย์ ไปตามทิศทางที่คุณปักหมุดและปรารถนาอย่างทรงพลัง คุณจะกลับไปไปจำได้ว่าคุณนี่แหละคือ angel คุณคือคือเทวดาลงมาเกิดเพื่อสร้างประสบการณ์การเรียนรู้การเป็นมนุษย์เพื่อขัดเกลาบางสิ่งบางอย่างที่คุณยังติดค้างอยู่กับข้อสอบเดิมในรอบที่แล้วแล้วคุณก็คอมอะไรนะคอมมิตกับจักรวาลว่าคุณจะลงมารอบนี้เพื่อมา ก้าวข้ามบททดสอบที่คุณยังสอบไม่ผ่านในรอบที่แล้ว เรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณนะครับเรียนรู้เรื่องของพลังงานเรียนรู้ถึงข้อมูลของกฎสัจธรรม แล้วเปิดใจ เข้าไปรับ ความเป็นจริงของความนี้ให้คุณเปิดใจนะรับความเป็นจริงที่คุณจะต้องรับรู้นั่นคือ คุณทุกคน ไม่ใช่คนธรรมดาหรือคนทั่วๆไป คุณทุกคนคือคนที่มีความพิเศษ มีสิ่งวิเศษ มีสิ่งที่อัศจรรย์นะที่อยู่ในตัวคุณ ผมไม่ได้พูดอะไรที่เกินความจริงนะ ต่อมไพเนียลแกลนแล้วมีอะไรอย่างหลายอย่างมากที่มันเป็นเครื่องมือนะ มันไม่ใช่แค่อวัยวะนะทุกคน มันเป็นเครื่องมือ ที่เปิดการเชื่อมต่อของคุณ กับตัวตนที่แท้จริงของคุณ ตัวตนขั้นสูง พลังงานที่อยู่ในสนามพลังงานอันไร้ขีดจำกัดทุกความเป็นไปได้ที่ไม่มีข้อแม้เงื่อนไขทุกความรักอันบริสุทธิ์ทุกการปิติยินดีของการเสกสร้างผลลัพธ์ใหม่ คุณต้องเปิดสัญญาณการเชื่อมต่อเอา อาวุธนั้นมาใช้ด้วยการเรียนรู้ว่าของที่คุณมี อยู่แล้วในตัวคุณ ที่คุณพยายามไปหาสิ่งที่อยู่ภายนอกนั้นจริงๆมีอยู่แล้วในตัวคุณ เปิดสิ่งที่มันซ่อนอยู่ให้มันเผยตัวออกมา อีกครั้งนะ เปิด ทรัพย์ อริยทรัพย์ที่มันถูกซ่อนอยู่นะครับ ให้มันเผยตัวออกมา แล้วคุณจง หยิบจับดึงเอาอริยทรัพย์นั้นมาใช้ กำหนดโชคชะตาของชีวิตคุณนับจากนี้เป็นต้นไปนะครับ ไปละหลายสั้น เดี๋ยวมาเรียนกันต่อนะวันพุธคีแพง ข้อมูลแบบอัปเดตปังๆนะครับให้คุณทุกคนเลย แล้วเจอกันในไลฟ์วันพุธนะครับพรุ่งนี้โค้ชติด training นะไม่ได้ขึ้นไลฟ์ คุณนายครับส่งพลังบวกก่อนนอนในคืนนี้นะครับนอนหลับ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์อย่าลืมนะรอรับตรวจการบ้านของคุณทุกคนจากในคอร์สกลุ่มปิดอยู่แล้ว ให้ตามดูรู้ทันนะดูจิตตัวเองเสมอเสมอในทุกวันนะครับ ให้ทุกความปรารถนาของคุณเป็นจริงจากการเรียนรู้และก็ยกระดับจิตใจของตัวคุณเองครับ โอ้ไปแล้วครับสอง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  Angel Number ส่งคุณด้วยเวลานี้แหละ Good night สำหรับวันนี้แล้วที่สวัสดิ์เจอกันวันพุธ